ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับไปดูตลาดหุ้นไทยที่เปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพุธนี้นะครับ 12 มี.ค.ครับก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ 3.81 จุดครับปัจจัยของภูมิภาคดูจะกดดันนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียบ้านเรานี่ก็ปรับลดลงโดยเฉพาะญี่ปุ่นกับฮั่งเส็งดัชนีฮั่งเส็งฮ่องกงนี่ลงค่อนข้างแรงนะครับอัน มีเรื่องราวมาจากเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะความกังวลใจดังกล่าวนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันปัจจัยภายในวันนี้นักลงทุนเองก็คงจะต้องรอ นะครับการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับวันนี้คงจะชัดเจนนะครับว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 2.25% ต่อไปหรือว่าจะมีการปรับลดลงนะครับเพราะว่า ฝ่ายที่มองว่าอาจจะปรับลดลงนั้นก็เชื่อว่าถ้าน่าจะปรับลดลงประมาณสัก 0.25% หรือว่า 25 basis point นะครับ เมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าเรื่องของการประชุมกนง.นั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนเองก็เก็งกันนะครับว่าอาจจะมีการปรับลด ดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ดูจะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างคึกคักทีเดียวเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ประกอบกับทางนายกประชุมครม.ก็มีการพูดกันถึงเรื่องที่อยากจะ เชิญธนาคารพาณิชย์มาพูดจากันเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการพยุงตลาดอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับก็หนุนทำให้เมื่อวานนี้การซื้อขายของตลาดหุ้นไทยก็เป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องมาถึงช่วงบ่ายนะครับโดยดัชนีนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดนี่ 1,366.06 จุดเลยนะครับบวกไปถึง 17.01 จุดนะก่อนที่จะปิดตลาดก็ปรับบวกไป 15.23 จุดนะครับหรือว่า 1,364.28 จุดนะครับ 1.13% นะครับที่ปรับบวกขึ้นไปมูลค่าการซื้อขายก็ 33,110.48 ล้านบาทก็พอใช้ได้นะครับ เมื่อวานนี้สรุปการซื้อขายก็ปรากฏว่านักลงทุนต่างชาตินี่ก็ซื้อสุทธิอีกวันหนึ่งนะครับ 251.49 ล้านบาทนะแล้วก็สถาบันซื้อสุทธิ 1,230 ล้านบาทนะครับบัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ 247.74 ล้านบาทในขณะที่รายย่อยขายสุทธินะครับกลุ่มเดียวเลยนะครับ 1,729.36 ล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับก็ประกอบไปด้วย True นะครับปตท IVL หรือว่า Indorama Venture นะครับแล้วก็มี Advance นะครับ Jasmine ก็มีเพียง Advance เท่านั้นนะครับที่ราคาไม่เปลี่ยนแปลงแต่ที่เหลือนี่ราคาปรับบวกกันขึ้นไปทุกหุ้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ก็ปกคลุมด้วยบรรยากาศของทั้งกรณียูเครนนะครับซึ่งล่าสุดนี้สภาของไครเมียเองก็ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับที่จะแยก ออกมาเป็นอิสระแล้วก็ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะมีการทำประชามติตั้งคำถามว่าจะไปรวมอยู่กับรัสเซียหรือไม่นะครับซึ่งก็กลายเป็นชนวนที่ก็วิตกกังวลกันนะครับว่าอาจจะทำให้ความรุนแรงนี่หรือว่าการเผชิญหน้าอาจจะกลับมานะครับเพราะว่ายูเครนคงจะไม่ยอมนะครับการแยกตัวของไครเมีย ก็กดดันให้ดัชนีของตลาดหุ้นของยุโรปเองก็เคลื่อนไหวในแดนลบนะครับปิดตลาดนี่ฟุตซี่ร้อยปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับ 3.93.0.06% เนื่องจากว่าลงมาเมื่อวันจันทร์พอสมควรแล้วนะครับเช่นเดียวกับฝรั่งเศสครับก็ปรับลดลงต่อในการซื้อขายเมื่อ วานนี้นะครับ 21.12 จุดหรือ 0.48% นะครับ ส่วนของเยอรมนีครับปรากฏว่าก็ได้แรงหนุนจากตัวเลขส่งออกนำเข้าที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเป็นตัวเลขเดือนมกราคม นะก็ทำให้มีแรงซื้อพยุงขึ้นไปในหุ้นหลายๆตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจส่งออกและนำเข้านะฮะทำให้ปิดตลาดสามารถขึ้นไปบวกได้ 42.29 จุดครับ 0.46% นะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดการซื้อขายแต่ว่าก็อยู่ในกรอบแคบๆนะครับปัจจัยสำคัญนั้นก็เป็นเรื่องจากเศรษฐกิจจีนนะครับเพราะว่าการที่ ตัวเลขส่งออกของจีนลดลงอย่างฮวบฮาบในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ยก็วิตกกังวลกันนะครับว่าเศรษฐกิจจีนจะมีสัญญาณการชะลอตัว แล้วก็กระทบต่อนะครับพวกที่ ทำพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มเหมืองแร่กลุ่มทองแดงนี่เมื่อคืนนี้ร่วงลงอย่างหนักเลยนะครับฉุดให้ดัชนี ของตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับลดลงนะครับโดยดาวโจนส์ลงไป 67.43 จุดครับ 0.41% นะครับ NASDAQ ก็ปรับลง 27.26 จุดครับ 0.63% แล้วก็ S&P 500 ก็ปรับลดลงไป 9.54 จุดครับ 0.51% ในขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ก็ปรับตัวลดลงเกือบจะทุกตลาดเลยนะครับโดยที่ปรับลงค่อนข้างหนักนี่ก็จะปีนิเคอินะครับ นิเคอิล่าสุดนี้เมื่อ 9:30 น.นี้ปรับลดลงไปถึง 2.15% เลยนะครับ 327.96 จุดครับ เซี่ยงไฮ้ลงไป 5.25 จุดครับ 0.26% แล้วก็ที่ลงหนักด้วยนะครับ 1% 1.5% นะครับก็คือห่างเซ็งฮ่องกงครับลบไป 333.05 จุดครับที่เหลือเป็นสเตรทไทม์สิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นี่เช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับปัจจัยก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับซึ่งยังกดดัน ตลาดหุ้นอยู่นะครับโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียในเช้าวันนี้นะครับหุ้นของออสเตรเลียนี่ก็ถือว่าลงแรงนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมเหมืองแร่ก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับเนื่องจากว่าก็ขายวัตถุดิบส่งไปให้จีนในการผลิตสินค้าเพื่อส่งออกต่ออีกขั้นหนึ่งนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทเปิดตลาดมาอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ 32.36 ถึง 32.37 บาทต่อดอลลาร์นะครับแต่ว่าเยนเช้าวันนี้แข็งค่านะครับ 102.92 จากเมื่อวานที่ปิดที่ 103.31 นะครับเช่นเดียวกับยูโรครับเช้าวันนี้ก็อยู่ที่ 1.3860 นะครับก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเช่นกันนะครับส่วนน้ำมันครับก็ดูจะผันผวนพอสมควรครับ WTI ของสหรัฐเมื่อคืนนี้ลง1เหรียญ9เซนต์แต่ว่าเบรนท์ตลาดลอนดอนบวกขึ้นไป47เซนต์ดูไบเมื่อวานนี้ลงไปเพียง1เซนต์เกิดจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้ก็คงจะต้องติดตาม เรื่องของราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดสิงคโปร์ครับเอาละครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของทองคำครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
กับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับรวมทั้งกรณีของยูเครนนะครับก็ทำให้มีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็โยกเงินจำนวนหนึ่งนั้นเนี่ยก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับทองคำก็เป็นทางเลือกหนึ่งทำให้เมื่อคืนนี้ตลาดโคเม็กซ์นะครับทองก็ยังปรับบวกต่อเนื่องขึ้นไปนะครับบวกไป5เหรียญ20เซนต์ ก็มาปิดที่ 1,346 เหรียญ70 เซนต์แล้วก็เช้าวันนี้ทางฝั่งเอเชียนี่มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างหนักนะครับทำให้ทองนี่ทะยานขึ้นไปอีก10เหรียญเศษๆนะครับตอนนี้ก็กำลังไปทดสอบระดับ 1,360 นะครับทำให้เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำนี่ประกาศราคาครั้งแรกนี่อ้างอิงราคา Gold Spot นะครับ 1,357 เหรียญ50แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน 32 บาท 38 นะครับปรับราคาครั้งแรกนี่บวกขึ้นไป200 บาทต่อบาททองคำนะครับนี่ก็คือราคาทองคำราคาครั้งแรกของเช้าวันนี้บ้านเรานะครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับ SET Index ล่าสุดนี้ก็ลบอยู่ 0.84 จุดนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีจริงๆนะครับแล้วก็ติดตามกนง.เข้าประกาศเรื่องของดอกเบี้ยครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ